อีกหนึ่งอาหารที่อยากจะเชิญชวนหลาย ๆ ท่านนะคะ มาสัมผัสกันเป็นอาหารพื้นบ้านของมาลายู ในพื้นที่จังหวัดยะลานั่นเองค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะคือนาซิกูกุดค่ะ
ค่ะ
เป็นอาหารลักษณะของมาเลนะคะ แต่ว่ามาทำขายเป็นแบบไทยถูกใจชาวบ้าน แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ อยากกินไม่ต้องไปถึงมาเลค่ะ วันนี้ค่ะ ที่ร้านล็อบบี้คาเฟ่ให้บริการพี่น้องประชาชนค่ะ ร้านเปิดใหม่ค่ะล็อบบี้คาเฟ่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เป็นร้านที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ ด้วยกระแสความแรงของนาซิกูกุสนะคะ อาหารมาลายูพื้นบ้านที่เป็น signature หลายคนไปชิมครั้งแรกก็ติดใจค่ะ ด้วยความอร่อยที่ลงตัว พอร้านเปิดนะคะ ก็มีลูกค้ามานั่งแล้วค่ะ และทุกร้านต้องบอกว่า ลูกค้าที่มาค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือสั่งนาซิกูกุสทานกันทั้งในร้านเลย แล้วก็นำกลับบ้านด้วย ซึ่งลูกค้าบอกว่ารสชาติกลมกล่อมเป็นอาหารพื้นบ้านที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมการกินของชาวภาคใต้และก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆค่ะ
ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะก็มีคุณโซเฟียราแดค่ะเป็นเจ้าของร้านเดิมทีค่ะเป็นร้านคาเฟ่เปิดมาประมาณ6เดือนก็จะมีกาแฟแล้วก็บิงซูตัวบิงซูนะคะเปิดโรงในช่วงแรกค่ะส่วนอาหารเช้าก็มีนาซิกุกุดเป็น signature นะคะเพิ่งจะเปิดมาได้ประมาณเดือนกว่าๆผลตอบรับดีเกินคาดค่ะลูกค้าชอบสั่งทานกันมากมีทั้งแบบไซส์ M ไซส์ S นะคะก็ราคาอยู่ที่69บาทแล้วก็รวมไปถึง89บาทค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีไข่กระทะชุดไข่ลวกข้าวเหนียวปลาเค็มข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวยำทรงเครื่องข้าวต้มกุ้งแล้วก็รวมไปถึงอีกหลากหลายเมนูนะคะให้ลูกค้าได้เลือกรับประทานกันค่ะคุณโซเฟียค่ะได้เล่าให้ฟังว่าที่ร้าน Robbie Cafe นะคะก็เดิมทีเป็นร้านคาเฟ่ที่มีแต่กาแฟแล้วก็บิงซูเป็นตัวชูโรงค่ะในช่วงแรกนะคะก็พอประมาณ 3-4 เดือนค่ะคิดว่ากาแฟในพื้นที่จังหวัดยะลามีเยอะเกินไปแล้วนะคะจึงได้ดึง signature ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแบบดึง signature ให้กับร้านนะคะก็เลยลองคิดค้นค่ะเมนูขึ้นมาใหม่นั่นก็คือเมนูนาซิกูกุดค่ะซึ่งเป็นข้าวแบบมาเลรสชาตินะคะเป็นแบบอาหารไทยเข้ากับคนบ้านเราค่ะ
ค่ะ ค่ะใครที่ยังไม่เคยลิ้มลองนะคะ ไม่ต้องไปถึงประเทศมาเลเซียเลยค่ะ มาลองกันที่ร้าน Lobby Cafe ได้เลย ช่วงอาหารเช้าก็จะเป็นแบบ breakfast นะคะ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 10 โมง ช่วงสายไปจนถึง 5 ทุ่มค่ะ ก็จะเป็นบิงซูกาแฟขนมนะคะ ร้านเปิดทุกวัน ในส่วนของอาหารเช้าใครที่อยากทานนาซิกูกุดไปได้ทุกวัน แต่ว่าวันพุธเนี่ยเขาปิดนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนผังเมือง 5 ก่อนถึงไฟแดงโรงเรียนพัฒนาวิทยาค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณโซเฟียนะคะเล่าถึงที่มาที่ไปของร้านกันค่ะ
นาซิกูกุนะคะจะเป็นข้าวแบบมาเลนะคะ แต่จะทำแบบไทย <laughs> เหมือนรสชาติของเราจะทำเป็นแบบบ้านเราค่ะ แต่มันจะเป็นคล้ายแบบมาเลนะคะ อาหารนาซิกูกุของมาเลจะเป็นแบบ signature ของมาเลเซียแต่เหมือนแบบว่าอยากมาทำในไทยค่ะ ในตอนนี้นะคะจะบอกว่าผลตอบรับคือดีมากแต่มันช่วงแรกๆ ปกติบ้านเราถ้าร้านไหนที่แบบว่าเปิดร้านแรกๆอ่ะมันจะมีแบบคนเยอะตลอด แต่ถ้าสมมติ ถ้ามันเกิน 3 เดือนแล้วเราก็จะรู้ว่าลูกค้าเราจริงๆอ่ะ